แต่ Ash Warrior ไอตัวที่พี่เล่นเนี่ย skill skill พี่แกนี่เอาไปโซโล่ได้เลยนะ เพราะว่า
เออ
แกไม่ต้องมีเพื่อนเว้ย ถ้าจะ fear ก็แค่กระดกน้ำกด Q กระดกน้ำมามันก็ เลือดก็เต็มแล้วก็หาย fear ด้วย fear ได้ fear ลดมาเยอะอยู่
อ๋อตอนนั้นตัวเอกใช่ไหม
คือถ้า fear เต็ม fear เต็มหลอดอ่ะก็จะลดมาถึงขั้นอันนั้นอ่ะโอ้โหเจอ
This is Professor Raymond Knowby, log entry number six.
ผีบ้า ผีบอผีป่าผีบ้าผีบอ
ไป
I can never make amends for the evil I have unleashed, but I have devised a method to halt its spread.
let's go let's go
If you're hearing this,
อื มโคล่าโซดาสิง
follow my instructions.
เอาละ
เอ้ย เดี๋ยวนะปุ่มคีย์บอร์ดแปลกๆว่าวะเดี๋ยวดูก่อน
I have hidden several pieces of a map nearby.
It ain't a flamethrower, but hey.
โอ้ยัดกัน
Collect them to reveal the location of the lost pages of the Necronomicon
เดี๋ยวตรงไหนวะ ก็ control ได้ถูกแล้วนี่วะอ๋อ
and Kandarian Dagger.
ตรงนี้ใช่ปะไม่ใช่ Input โอเค ตรง Input
เอา
Input Reset ก่อน โอเค
โอ้ยโจ วินาไม่หน้าไม่เปลี่ยนเป็นหน้าไม่
Just what I need.
ทางอยู่นี่
โอเค ถูกต้อง
เอามันเข้าทางนี้ดีกว่า บังตอไม่เอา
เออ นานๆทีจะได้
อู
จะได้สภาพ
้
อากาศปกติ
Shot wonder.
ปืนที่ผมต้องการ
เอ๊ะ เสียงกล่อง
นี่
เสียงกล่อง อ๋อ กล่องนี้
ปืนอย่างเยอะเลยวะพี่อยู่เนี่ย
ขอของดีหน่อย ไอ้แต่คอร์ส not bad <laughs> เดี๋ยว ทำไมเสียงกล่องมันเสียงเบิ้ลวะ อ๋อ นี่ไง
กองร้อน
ขอของดีหน่อย <laughs>
ผมได้อีเตอร์มา
ไม่ได้ค้อน เอามาทุบ ไปแล้ว มาอยู่แล้ว ไปแล้ว
โอ้ใครฟาร์มตะเกียงอะไรหลังเนี้ย
โอ้ รถโคตรแรงอะ รถแรงจัด โอ๊ย เจอแล้ว ไม่เจอ
แผ่นแรก
ไม่เจอแผ่นแรกแล้ว
สวย
ไม้แห่ใส่อะไรเนี่ย เดี๋ยว ลงทางไหนวะ อ๋อ ต้องลงชั้นล่าง
มันชอบมาร์กเว้ย
อุ้ย เลื่อย ว้าว
โอ้
เอาแล้ว พี่เจอของ โอ พี แล้ว หัวเราะ หัวเราะอะไร
เอ้ยกลายเป็นไข่แล้วมาสิมาสิ อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ต้นตรีน เอามาสิมามาร์กทำไมโอ้
เอือ
อืม
Finisher อืม
Reloading!
เจอแล้วแผ่นแรก
ดีเลย
เรียบร้อย ครับแผ่นแรกมา
You now hold the first piece of my
แล้ว
โอ้
map, a small but strong step forward.
ผี ปีศาจสินะ
เอ๊ะ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้ อันนี้เฉยๆ ไม้ธรรมดา
เข้าไปไงเนี่ย
อันนี้แหละ โอ้ เลื่อย เลื่อยเยอะอย่าง เจอเลื่อยบ่อยมากเลย
อืม
มาให้ มาให้ เสียงอะไรเสียงกล้องอ่ะ
โอ้
อ๋อนี่ไง
เขาบัฟพี่เขาล้าง fear ให้ผมว่ะ ไอ้ support อะ
อุ้ยบิ๊ก สนใจเปล่า
อุ้ยดิฟดิฟ
Yo, I marked a spot on the map. You know it's good.
<laughs>
อยู่ไกลไหมนะ
โอ้โหรถแรง รถแรงมากอะรถ คันแดงเนี่ยโอ้โหสุด ยอด
You have obtained
อะไรแล้ว
โอ้สองแผ่นแล้ว
มาสิ
another section of the map.
Blood and guts behind us.
Surely,
We're keeping
บ้าบอไวจริงๆเลยเชียว
luck is on your side.
Michigan moist.
ผมกำลังจะไปเอาปืนม่วง
อะไรใคร
เอารถไฟไปละ
อืม บึ้นบึ้นไปที เฮ้ยอือหือเข้าหลังเฉย
ไอตัวผู้ชาย support มันโคตรดีอะพี่ล้าง fear ได้กดใส่เพื่อนปุ๊บล้างให้หมดเลยอะ
โอ้เอาแบบเฟียหายหมดเลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวผมต้องเอาหยิบมาเล่นซะแล้วรอบหน้า
เฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
รอบหน้ารอบหน้าเดี๋ยวหยิบมา
อันนี้ก็ถือว่า ใช้ได้
Ready to kick it up a notch.
อุ้ยนี่มันลูกโม่ very good stamina ก่อนแล้วกัน
หมดแล้วเว้ยตรงนั้นหมดแล้ว
โอเคสำรวจตรงไหนบ้างตัวมือล่างยังมีคนลงไปใช่นะผมต้องไป
ตรงไหน อ๋อขวาล่างอ่ะเดี๋ยวพี่ขึ้นเหนือแล้วกัน
โอเค เจอกัน
โอ้โหรถแรง รถแรงมากคุมแทบไม่อยู่
อืมตรงนี้เพิ่งมานี่หว่าตรงนี้เพิ่งไป
เดี๋ยวรถช้าเดี๋ยวรถเร็ว
ตรงนี้ ผมจะไปเมืองน้ำเลย
งง พี่เข้าเมืองใหญ่เดี๋ยวพี่เข้าเมืองเจส ปั๊มน้ำมันมีปั๊มน้ำมันด้วย
ไป โอ้ดูเส้นทางดิ
ว้าว
โอ้หมายเอ้ย เวลาลงอุ้ยกล่องฟ้า
ว้าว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 เยอะมาก
My tongue is numb.
บัดดิซิอะไรแล้ว
อืมจี้ไปหนึ่งทีต่อยจี้โอ
อะไรแล้ว อืมหนึ่งนัดหนึ่งเม็ดแตกสลาย
้ ว้าว
มิสบาร์
มีอะไรมั่งมีโล่มีชิวอ่ะแปะชิวหน่อย
ปีการไฟ สดชื่น โอ้เรื่อยอย่างเยอะอะพี่
กล่อง ไอ้
เออ
What are you gonna do now, huh?
ไป
ชิวหน่อย
ความเร็วเป็นของปีศาจ เรื่องยิงนี่คอยบอก
ดื่มด่ำแป๊บโอเค
ฮัลโหลฉันมาตามหาหนังสือ กระดาษดิไม่ใช่หนังสือ อืมมันอะไรแล้ว อืมอะไรแล้ว
มีไหมมีไหม
พลังแห่งปืน
มี แผ่นกระดาษไหมโอ้ย
เจอบ้านแล้ว
ใครเนี่ย
โอ้ยมีแต่น้ำด้วยเจอบาร์กอย่างนี้
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
สู้มันพี่
โอ้ย โอ้ยโอ้โหหลบไม่ทันอีก ไม่ชอบ เอ่อ ไม่ชอบไอ้แก๊งนี้เลย
เรื่อยอย่างเยอะ
แก๊งนี้มัน
แก๊งนี้มันถึกอ่ะ
ฆ่า มันฆ่าแล้วมันระเบิดใส่อะ <chuckles> ไม่ค่อยชอบเลย
เออมันถึกมันทน ไปเอาแก๊งเก๊ดีกว่า
ใช่ แก๊งนั้นถึงมัน เอ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วนะ
เบเบอร์
จี้หน่อย ขอจี้หน่อยแล้วกัน อืม
อะไรแล้ว
รุนแรงจริงๆเลย เชียว
Sugar is making my teeth tingle.
โอ้ยระเบิดทำไมเรา
จอดตรงนี้ดีกว่า
Batter up.
มีไหมแผนที่อ่ะ แผนที่อ่ะ มีไหมกระดาษอ่ะ
อันนี้มันยิงได้รัวกว่า
ไม่มีเลย แย่จัง
ลงมาแล้วอันนี้ก็ไม่มี
ไม่มีเลย
อะไรแล้วเกิดมาอืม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 
โอ้ครบ
With the final
แล้ว
โอ้
piece of the map in your possession,
สวยจะออกไปแล้ว
only the demon stands between you and the necessary ritual items,
โอ้โหมันยังมาแตกใส่ ฉันอยู่
โอ้ โหตรงไหนใกล้
the lost pages of the Necronomicon and Kandarian Dagger.
ตรงไหนก็โอ้ พี่ ไปตรง หนังสือก่อนนะ กระดาษก่อน เพราะว่ามันใกล้กว่า
วิ่ง
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
กำลังขึ้นรถ
การขับรถแบบว่าไม่ถูกทางเนี่ย ไม่ถูกที่ถูกทางนี่คือแบบ แย่มาก
รีโหลด
แย่มาก
ไปได้เวลากลับบ้านแล้ว
โว้ย โอเค ขึ้นมาถึงแล้ว
เอาเบี้ยไปไหนสมุดเหรอ
ไปสมุด แยกกันเลยปะล่ะ แยกกันเลยก็ได้นะ
สมุดไปไม่มันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้สมุดพอดี
มาเลย
ก่อนที่จะไปสมุดขอแวะฟาร์มกัน
มาเลย เฉือน เฉือน
โอ้โหโอ้โหกระสุนบ่มี
มาเลย เริ่ม แล้วมีสตาร์ทแล้ว
Your team has awakened the lost pages,
Ready to kick it up a notch.
striking terror into the black heart of evil.
ลดเฟียร์หน่อย
Expect resistance.
อะไร อะไร
คุณแจ้งศูนย์สีแดงนะ หรือสีแดง
I can't do this anymore.
แจ้งศูนย์สีแดง
โอ๊ย อื้อหือ จำสแกร์
มาแล้ว
มา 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 แน่จริงก็มา
โอ้ไปโดนทิ้ง
โอ้ไม่แห่ใส่แบบนี้ แสดงว่ามี มีตัวอยู่แถวนี้ ตัวแม่มัน ตัวแม่มันอยู่แถวนี้
ผมมาแล้ว
อยู่ไหน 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 ไม่ต้องหนี
โอ้ยอีกสองร้อยเมตร
ไม่ต้องหนี
โอ้ หลงบ้านมาผิดบ้าน
กระสุนก็โอ้เนาะ
กระสุนไม่พอดิ
มาอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน มา มาแล้ว มาแล้วเหรอ
ขับรถไป
อี อุ้ยอืม จำมาใส่
กำลัง
จำมาใส่เหรอ
กำลังลุยป่าไป ถึงแมคโครแล้วถึงแมคโครแล้วโอ้โห เร็วแรง The Fast
<laughs>
อ่าเคลียร์หมดแล้ว
มันมาน้อยมันมาน้อยมาไม่เยอะ
เห็นแล้วใครตี ใครตีแล้ว
อื้อ
โอ้
อุ้ย
ยมันระเบิดแล้วเว้ย
อุ้ย เอาใครวิ่งตามอือ
ระเบิด
อะไรอะไร มันมัน
คนเดียวก็เฟี้ยวเว้ย
มันมือนะแต่มาน้อยไปหน่อยอ่ะ
มือมันทำไมมันง่ายก็ง่ายจัง ยอมโฮสเลยเหรอ
บทจะง่ายก็ง่ายเฉย มาแล้ว
แทบไม่ทำอะไร
นี่ขอจี้หน่อยแล้วกัน ขอจี้หน่อยอืม
มาสิโอ้ระเบิด
โอ้ย จี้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  จี้
เออใครวะ
อุ้ยจี้แล้วจี้อีก
มาสิ อืม ระเบิด
มา
อ้าวตายเป็นผงผงไปแล้ว
เอาเอาเอา
แทบไม่ต้องทำอะไร ผมยิงปืนอย่างเดียวแล้วกัน เบิร์ด
มามามาเลย มาเลย
ระเบิด เบิร์ด
โอ้ยหลบไม่ทันเออ
เออ
เออ
นี่นี่น้ำหมักปลาแชงไป
อะไรพี่มีพี่มีพี่มีดื่มด่ำเดี๋ยวพี่กระดกได้ถ้าพี่ไม่ไม่ไหว
ไปมีเยอะ เฮ้ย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 โอ้ยตกใจ
<laughs> โอ้ยโอ้ยเมื่อกี้ใส่
You have procured the lost pages of the Necronomicon.
ผมตกใจ
The power of the book is within
โว้ ว
ไปไปจุดต่อไปเถอะ
reach.
อุ้ยเครื่องเครื่องยิงตะปูเหรอ ตะปูเรือใบ
My tongue is numb.
กว่าเพื่อนจะมาเคลียร์เสร็จแล้วจ้ะ
ทำไมมาช้ายังไงแล้ว
เดี๋ยวฟ้าไปนี้ก่อน ไป เอ่อไปตรงมีดต่อทั้งนั้น มีดไปทางไหนวะเดี๋ยวดูก่อน มีดอยู่ไหน
โอ้
Wanna mess with me and my friend?
มีดอยู่
ระวังระวัง
โอ้ รถแรงไปหน่อยก็เลี้ยวนิดเดียวรถคว่ำเลย
I gotta reload.
โอเค ออกมาทางนี้
ไป เจอกัน เจอกันโอ้
ไปไปเจอกันเจอกันที่จุดนัดพบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดทางนี่วะ
รถรถ โอ้ยรถรถกลับคืนกลับคืนสู่เจ้า ก็อย่ามาฟังสิ อ้าวยิงเพื่อนทำไมวะ
เดี๋ยวหาทางไปก่อนไปไปทางไหน
หลอนไหมพี่ไปยิงเพื่อน
ไปทางไหนวะ <laughs> อ๋อโอเค เลาะไปตามถนนใหญ่
We're not leaving a trail of blood and guts.
เจอตรงนี้แล้ว ขอเลี้ยวโอเคเลี้ยว ลำบากจริงๆเลยเชียวต้องดูทางไปด้วย เอาเฟียอีกอ้อ
ใจเย็นเพื่อนโอ้รถพังเลยให้ตายสิ
นี่
ไม่เราต้องขี่รถดิ
I can't do this anymore.
โอ้ยมีโอ้ปีศาจวิ่งตามรถเพื่อน โอ้ยเต็มเลย
โอ้แล้วรถตีไม่ได้
อย่า เบียดเอาชนทิ้งหมดเลยเอา
แล้วมันไกลไหมน่ะ
ไปเพื่อนจะเบียดกันเองทำไมเนี่ยเอ้ยเอ้ย จะเบียดกันเองทำไมเนี่ย
ต้นไม้ที่
โอ้โหมีดอยู่โคตรไกลอ่ะไกลมาก
โอ้เจ็ดร้อยเมตรเลยเหรอ มีรถไหมแถวนี้ โอ้แล้วโคตรรังแกรถมีอยู่นี่สองคัน ต้องไปพยายามเอาคันนั้นป่ะ
โอเค ถึงแล้วโอ้โห เอาเลยเหรอมาถึงก็ดักไว้รอเลยเหรอ
พี่ถึงแล้วเหรอ
ไม่ถึงแล้วไม่ถึงแล้ว
โอ้ยผมอ้าโดนสิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก้เฟียก่อนแก้เฟียก่อน
โอ้กด skill ทีเดียว
มานะพี่สตาร์ทแล้วนะ
Collection of the Kandarian dagger has begun.
อือหื อ
This represents a grave threat to the Evil Dead.
ต่อยผมต่อยเพื่อนแล้วไหม
Be prepared to do battle.
เออมาสิ อืมมาสิ เฮ้ย ไม่เอาปืนยิงเพื่อน
อ่าอยู่ไหนมาเลย
สวย เพื่อนรถมาแล้ว
อุ้ย
I should have gone into that damn cellar.
เดี๋ยวไม่มีใครมาช่วยพี่เลยเหรอมันมาเยอะแล้ว
มันค้าง ผมตัวผมตัวละครผมมันเดินไม่ได้
มาเยอะแล้ว ตัวบอสมาตัวบอสมา ตัวบอสมันมา
พี่ พี่เป็นมันผมไหมค้างไหม
ไม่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 เป็น โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ขยับไม่ได้
ไม่นะบิ๊กไม่นะ
ผมขยับไม่ได้ อะไรเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้ยโอ้โหโดนช็อตไม่ โอ้ย
เฮ้ยทำไมขยับไม่ได้วะเนี่ยโดนอะไรเนี่ย ไม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโดนลุมโอ้ย โอ้ยดื่มดำแป๊บ โอเค ยิงยิง ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว โอ้ยโอ้ย
ไอ้นี่เหรอ
โอ้ยโอเค โอเค
พี่ขยับไม่ได้
ขยับได้ยังขยับได้ยัง
ขยับไม่ได้เกมบ้า
อืออือโอ้ยโอ้ย
หรือว่าเป็นเพราะไอ้นั่น
อยู่ไหนอยู่ไหนอือเอาเกี่ยวไม่โดน
พี่ต้องฆ่ามันแล้วเฮ้ยขยับไปได้แล้วสวย อะไรครับเนี่ย
มาบิ๊กมามามา
เอา
จะจบแล้วจะจบแล้วบิ๊ก
เออ พี่พี่ต้องช่วยผม พี่ต้อง
โอ้ย
จัดการมัน
อะไรอะไรอะไรโอ้โดนช็อต
นายต้องไปเลยเพื่อนไม่ต้องสนใจฉัน
อือ อือ อือ
ฉันติดบั๊ก
เฉือนเฉือนจับเฉือน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ย
ได้ไหมน่ะ พี่บายเอ้ยติดบั๊ก
สบายได้อยู่ได้อยู่โอเคโอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์
The survivors have taken the Kandarian dagger. This weapon is
สวย
ไปที่อื่นบิ๊กไปไปตรงนั้นรอเลย
key to evil's demise.
Why people drink this by choice, I'll never know.
อะไรอะ
Dude, I don't mark stuff on the map unless
เบเรล โอเค
Your team has
ขยับไม่ได้
ไปไปไปพี่กำลังพี่
retrieved the lost pages and the Kandarian dagger.
กำลังไปพี่กำลังไป
อะไรวะ เนี่ ย
Use them to put an end to the Dark One's reign of terror.
ไอเกมบ้า
<laughs>
กำลังจะสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว
เนี่ย
ผมให้ผีตีตายดีกว่า
แบบบิ๊กยังขยับได้อยู่ปะเนี่ย
ไม่ได้แล้วผีไม่ตีผมด้วย
เอา
ผมเหมือนติดอะไรทั้งอย่าง
โอ้โหเอาเฟียอีกโอ้ย โอ้ย
ไม่เป็นไรผมโดดกลับหลังไงผมมีความพยายาม
โอ้ยชนแต่อะไรก็ไม่รู้ชนต้นไม้ชนอะไร
ผมมีความพยายามไหม
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขับก็ยาก โอ้ยโอ้ยรถแรงนี่มันขับยากจริง
ไป เดินไม่ได้แต่เพื่อนเอารถมารับ <laughs> ให้ตายสิ ทำนั้นมันขึ้นรถได้ด้วยนะ
ๆแล้วให้เพื่อนให้ให้เพื่อนเอารถมาจอดแล้วบิ๊กขึ้นรถไม่ได้เหรอ
ขึ้นได้ <laughs>
เฮ้ยก็ยังดียังขึ้นรถได้เดี๋ยวแก้เฟียก่อน
แสแสดงว่ามันเป็นมันเออมันเป็นบั๊กเกมมะเนี่ยเหมือนเพื่อนมันรู้เอารถมารับผมมากดขึ้นมาเลย
<laughs>
โอ้แล้วจะลงรถได้ไปดีอ่ะกำลังจะถึงอีกร้อยเมตร
ได้ดิมันต้องลงได้ดิเอ้ยเดี๋ยวมาอะไรกันเยอะแยะ อย่ามายุ่ง
เฮ้ยวิ่งเดินหน้าแล้วเดี๋ยว
ยังไม่ใกล้จุดหนังสือเลยมาอะไรกันเยอะแยะเนี่ย
Can't do this anymore.
They've got me.
ไปแล้วพี่ไปใส่แล้ว
เนี่ยผมเป็นอีกแล้วผมขีดไม้แบบไม่หยุดเลยอ่ะ <laughs> ผมขีดรัวๆเลยอ่ะ
โอ้ย
ไม่ผมไม่ไม่ลงไม่เล่นแล้วอันนี้ ผมไปแล้วผมวิ่งไปหาพี่แล้ว
จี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 โอ้ย
ผมทิ้งเพื่อนแล้ว ไม่เอาละ
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
อีกห้าสิบเมตรก็จะถึง
ยาก็ไม่มี
Something.
ต้องยังต้องมาสู้คนเดียวอีก โอ้
มาแล้วมาแล้วกิ่งไม้มาแล้ว
ย มาช่วยก่อน
มาแล้วถึงแล้ว
มาช่วยก่อน
อีเหรอพี่อยู่ไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนบอสอีกโอ้ยจะตายจะตาย โอ้ยโอ้ย
รีโหลด
วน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 วิ่งวนวิ่งวน
ไอ้หนุ่มหน้าหล่อไปไหน
โอ้ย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 
โอ้ยบอสตายหมา เฮ้ยถึง
ระวังบอสระวังบอสโอ้ยมันเอาพี่แล้วมันเอาพี่แล้วบิ๊กพี่จะตายพี่จะตาย
อยู่ไหน ไม่ต้องเข้ามา พูดมันเอง อืม ไอ้บอส
พี่หลบก่อนพี่หลบก่อน
ส้นตีนพิทักษ์โลกตี
ยายาใกล้ได้แล้วยาใกล้ได้แล้วยาใกล้มาแล้ว โอเค
บอสตายบอสตายบอสตาย
กลับไปสู้ต่อกลับไปสู้ต่อ
อยู่ไหมเลยอยู่ไหมเลย สวย
โอ้ยโอ้ยมันเอาพี่มันเอาพี่
วิ่งวิ่งออกมา
เดี๋ยว อย่า โอ้ยใครชนโอ้ยโดนรถชนพี่โดนรถชนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ที่โดดมันทิ้งรถ กลับมาแล้ว
ช่วยด้วย
ตื่นก่อน
โอ้มันเอารถชนพี่โอ้
ตื่น ตื่นตื่นตื่น แดก
โอ้ยโอ้ย
ไปแล้ว ตัววาร์ปได้มันวาร์ปได้ฟินิชอืม
อี
อืมมาดิฟินิช อืมตีตี
โอ้ยเดี๋ยวี
ต ตัวอืมผมเองไอ้บอสนายไม่ตายใช่ไหมต้องตายไป
โอ้ย
ใครเอารถ
โอ้ย
เพื่อนเราใช้สูตรรถชนไว้
โอ้ย เออพี่พี่ก็ต้องเอารถชนบ้างแหละโอ้ยเดี๋ยวพี่ตายแล้ว
โอ้ my god
The book will now commence closing the breach
โอ้โหมันมัน จี้พี่ไม่หยุด
unless it is destroyed by the demon.
เลยอ่ะ
เออผมโดนครับ
Protect it.
โอ้โห บิ๊กสู้มันบิ๊กสู้มัน
ดิ้งดิ้ง
But
มันต้องใช้สูตร
สู้มัน
ขับรถชนไหม
เอาเพื่อนตายไปสองแล้วบิ๊ก จัดการเอารถชน เออ
<laughs>
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เสียฟ้าเปรียบเป็นยนต์อะไรนี่
<laughs> เฮ้ยสวยสวย
เออ อะไรแล้ว
เอาเอาอยู่รุดอยู่รุดเออ
<laughs> โอ้ ขึ้นขึ้นเพื่อนฉันจะพานายซิ่งหนึ่งนาที
เอาวะ พลัง พลังรถชน
เฮ้ยคันนี้จะพังแล้ว
Reloading!
พลังแห่งรถ
การจัดการรถชน
What are you gonna do now, huh?
เออเออ
เออ เออ อะไรแล้วใครมาทำอะไรแล้วเออ
เออโอ้โห สุดยอดสุดยอดชนชน เอา
<laughs>
Can't do this anymore!
เพื่อน อืม
ชนชนมันวิ่งชนมันชนไอ้ไอ้สองตัวนั้นแหละชุดนั้นแหละ
อะไรแล้วมาสิเออตายไป
เอ อ ชนอีกชนอีกเออ
เออ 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 ดี อืม อะไรมาร้องทำไมแล้วนี่ร้องทำไมแล้ว
เออ
ทำไม ไม่ <chuckles> ผมว่าผีมีเซ็งอ่ะถ้าฟังดู
ชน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 ข้างหน้าข้างหน้า
เออ
เอามันแย่งรถมันแย่งรถวิ่งไปใช้ระวังระวังโดนรถชน
<chuckles> ไอ้บ้าเอ้ย อุ้ยอุ้ย เออเออเออ เออ
โอเคจบแล้วจบแล้ว
จบแล้วมันจบแล้ว
เออ
มันจบแล้ว วัดว่า แก้ไขด่วนนะผู้พัฒนา <chuckles>
เออ
แล้วผมจะได้คิวไหมเนี่ย
ตลกเฉย
อืม
I will end this recording hopefully, knowing that if you're hearing my voice,
ดู damage ปีสองหมื่น วะ
you have triumphed over the Kandarian demon
เดี๋ยวผมจะ
and
พี่โดน
ลอง
saved our world.
แกล้งอ่ะพี่โดนแกล้งอ่ะโดนลุมโดนแบบ โอ้โห
That's right.